สวัสดีค่ะ หมอแป้ง คลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจอโรคยา แพทย์แผนไทยด้านเวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทยนะคะ ทีนี้วันนี้เรามาคุยเรื่องการดูแลสุขภาพเบื้องต้นในการป้องกันรักษาน้ำเหลืองเสียหรือฝีมะเร็งในทางการแพทย์แผนไทยว่าเราจะดูแลป้องกันสุขภาพตัวเองยังไงก่อนเป็นหรือใครที่เป็นแล้ว เราจะดูแลสุขภาพอย่างไรให้ห่างไกลจากโรคนี้ เพื่อให้ระยะต่างๆจะได้ไม่ต้องแพร่ไปตามกระแสเลือดหรือตามน้ำเหลืองนะคะ ในทางการแพทย์แผนไทย ถ้าเราปรับธาตุน้ำให้แข็งแรง พวกเลือดน้ำเหลือง ระบบภูมิคุ้มกันเราทำงานได้ดี สิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในร่างกายก็จะสู้กับพวกเลือดน้ำเหลืองไม่ได้ ก้อนต่างๆนั้นมันก็จะฝ่อลง เป็นการย้อนรอยโรคแก้ที่ต้นเหตุ เรามาดูอัตราสถิติผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยกันนะคะ โรคมะเร็งที่พบมาก ห้า อันดับแรก ในชายก็จะเป็นมะเร็งตับ มะเร็งท่อน้ำดี มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ มะเร็งทวารหนัก มะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็มะเร็งต่อมน้ำเหลือง ส่วนมะเร็งที่พบมาก ห้า อันดับแรกของเพศหญิงในไทยก็จะมีมะเร็งเต้านม มะเร็งตับ มะเร็งท่อน้ำดี มะเร็งปากมดลูก มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งทวารหนัก แล้วก็มะเร็งปอด ดังนั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งไหน การที่เราดูแลสุขภาพ ปรับธาตุน้ำเราให้แข็งแรง เชื้อที่มันอยู่ข้างใน เวลามันโตณจุดใดจุดหนึ่ง มันก็จะวิ่งไปตามกระแสเลือด แล้วก็จะไปหาบ้านหรือว่ารังใหม่ แล้วก็โตเพิ่มขึ้นไปอีก ดังนั้นการที่จะหยุดโรคนี้เราต้องปรับพฤติกรรมตัวเอง เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุสามารถทำได้ดังนี้ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เช็คสุขภาพอุจจาระ ว่าเราเป็นคนที่อุจจาระเป็นอย่างไร หมอแนะนำให้อุจจาระให้ได้อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ถ้าใครถ่ายไม่เป็นเวลาหรือ สองสาม วันถ่ายที ท้องผูกถ่ายไม่สุดแบบนี้นะคะ ต้องปรับเรื่องอาหารและการดื่มน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้อง หมั่นบิดเอว ขยับตัว การที่เราอยู่นิ่งๆบ่อยๆ ลมในตัวไม่เคลื่อน ลำไส้ขยับตัวได้ลำบาก ดื่มน้ำน้อยก็ทำให้ลำไส้แห้ง เพราะว่าลำไส้พออาหารที่อยู่ในนั้นนานๆ มันจะดูดน้ำ ออกจากตัวอุจจาระทำให้อุจจาระเราแข็ง ขับถ่ายยาก การกินผัก การกินอาหารที่มีกากใยก็จะช่วยทำให้เนื้ออุจจาระเรานิ่ม ขับถ่ายได้ง่ายขึ้น ดังนั้นปรับเรื่องอาหาร การดื่มน้ำ การขยับร่างกายก็จะช่วยทำให้อุจจาระเรา ดีขึ้น ออกได้หมดขึ้น เพราะว่าถ้าอุจจาระออกได้หมด การสร้างน้ำเหลืองหรือเลือดใหม่ก็จะแข็งแรง และก็นำอาหารใหม่ที่เรากินนำไปใช้ได้มากขึ้นนะคะ เราก็จะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้น อย่างที่สอง หมอให้ดูแลเรื่องอาหาร เราควรจะทานอาหารให้หลากหลาย ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ กินอาหารปรุงสดใหม่ ไม่ทานอาหารข้ามคืน งดของแสลงเช่น ของหมักดอง หน่อไม้ แอลกอฮอล์นะคะ รวมไปถึงเรื่องการสูบบุหรี่ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ดูแลเรื่องอาหารนะ เรื่องที่สามนะคะ เรื่องการดื่มน้ำ ในตัวเราประกอบไปด้วยน้ำ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีความชุ่มชื้นที่ดี การลำเลียงสารอาหารไปตามเซลล์ก็จะทำงานได้ดี แล้วก็การเอาของเสียออกจากเซลล์ก็จะทำงานได้ดีเช่นกัน ถ้าน้ำไปได้ไม่ถึง ไปได้ไม่สุด ส่วนที่อยู่ไกลๆมันก็จะแห้งนะคะ เหมือนต้นไม้ถ้าไม่ได้น้ำนะ มันก็จะไม่สดชื่นนะคะ กิ่งไม้มันก็จะแห้ง เซลล์ในตัวเราก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการลำเลียงภายในนะ เป็นการเกี่ยวกับเรื่องความเข้มข้นของน้ำด้วยนะคะ ดังนั้นการดื่มน้ำเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าเราดื่มน้ำน้อยข้างในก็จะร้อนใน พอร้อนในเสร็จ ความร้อนที่มันฝังอยู่ตรงนั้น มันก็จะกระทบกับเลือดน้ำเหลืองไม่แข็งแรงนะคะ วิธีการดื่มน้ำเราควรจะดื่มน้ำโดยประมาณอย่างน้อย วันละประมาณ แปด แก้ว หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตร จิบทีละนิดตลอดวัน ขึ้นอยู่กับกิจกรรมของแต่ละคนให้ดูสีของปัสสาวะ ถ้าสีเราใสปัสสาวะสีเหลืองอ่อนๆใสๆ แปลว่าเราดื่มน้ำเพียงพอแล้ว ให้จิบทีละนิดไปตลอดวันนะคะ เพราะร่างกายเรามีการเผาผลาญความร้อนตลอดเวลาต้องการน้ำไปหล่อเย็นนะ สี่ การปรับเรื่องการหายใจให้หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆนะคะ แบบนี้ก็จะช่วยทำให้การแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ทำงานได้ดีขึ้น เป็นการขจัดคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปได้เยอะเลือดเราก็จะเป็นเบสมากขึ้น เป็นกรดน้อยลง การอักเสบภายในก็จะน้อยลงนะคะ เรื่องการหายใจเป็นเรื่องที่สำคัญ การทำใจให้ว่าง การทำสมาธิบำบัดก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เรื่องที่ห้า ดูแลสุขภาพอารมณ์ให้คิดบวก งดเครียด ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะ ถ้าเราเคลียร์เรื่องใจเราได้ดีนะคะ พลังงานบวกก็จะทำให้ข้างในเซลล์ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เรื่องที่หกนะคะ ไม่ควรนอนดึก ช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสอง เป็นช่วงที่เวลาฮอร์โมนเข้ามาซ่อมแซมร่างกาย เป็นช่วงที่เวลาที่ตับ กำจัดของเสียออกจากร่างกาย เพราะฉะนั้นไม่ควรจะนอนดึกนะคะ ถ้านอนดึกบ่อยๆ มันก็กระทบกับเรื่องการซ่อมแซมสึกหรอภายในร่างกาย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะ ไม่งั้นเราจะแก่เกินวัยนะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องที่เจ็ด อันนี้ฝากไว้สำหรับคุณผู้หญิงสุภาพสตรีนะคะ ก่อนประจำเดือนมาหนึ่งอาทิตย์ หรือในระหว่างที่ประจำเดือนมาอาทิตย์นั้น งดน้ำแข็งน้ำเย็นไอติมนะคะ เพราะว่าความร้อนความเย็นข้างในมันจะกระทบกับการออกของประจำเดือน ถ้าประจำเดือนเราค้างค้างออกไม่ดี มันก็จะส่งผลโดยตรงกับเรื่อง เลือดเก่าที่มันค้างค้างอยู่ข้างในออกไม่หมดนะคะ มันก็จะเป็นถุงน้ำก้อนเนื้อนะ ไม่ว่าจะเป็น ภายในปากมดลูก ช่องคลอด รังไข่หรือว่าเต้านมนะคะ เรื่องพวกนี้มันสัมพันธ์กันนะ เพราะฉะนั้นดูสุขภาพประจำเดือนตัวเองให้ดีนะคะ อะไรที่เป็นสัญญาณเตือนว่าประจำเดือนออกไม่ดี ออกเป็นลิ่มเป็นก้อน เป็นแห้งๆ ประจำเดือนมาไม่ตรง ปวดท้องแล้วก็ประจำเดือนออกไม่หมด เจ็บจี๊ดๆ แป๊บๆ บริเวณเต้านมนะคะ คำใต้จักแร้หรือรอบเต้านมแล้วเจอก้อนต่างๆ อันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ค่อยดีนะคะ ดังนั้นเราต้องดูแลสุขภาพประจำเดือนเราให้ดี ในช่วงที่มีประจำเดือนนอกจากงดของเย็นแล้วนะคะ เราจะควรจะต้องกินพวกอาหารที่ขับลม เช่น ต้มยำแกงเลียงแกงส้มนะคะ ผัดฉ่า ผัดกะเพรา ผัดขิง แบบนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อให้เลือดลมไหลเวียนดี แล้วก็ประจำเดือนออกได้ดีขึ้น ของเก่าที่ค้างค้างมันก็จะได้ออกไปนะคะ กับประจำเดือนในรอบใหม่ แล้วก็สิวต่างๆ ผิวต่างๆ เราก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ เรื่องเลือดลมสตรีเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ เวลาเรามีประจำเดือนไม่ควรสระผมช่วงเย็นนะคะ แล้วก็ไม่ควรจะอาบน้ำดึก เพราะมันมีผลกับเรื่องความร้อนความเย็นกับเรื่องการออกของประจำเดือนนะคะ วันนี้หมอแป้งแพทย์แผนไทยพิรมนการกุวิทิตจากคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจอโรคยาก็ฝากความรู้ในการดูแลสุขภาพไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ